ล็อตสุดท้ายนะคะ วันนี้ มาเก็บลูกพรุนอีกแล้ว ของที่บ้าน มีไม่เยอะแล้วค่ะ นำมากวนเป็นแยมนะคะ เราใช้ใส่น้ำตาลไม่เยอะ แต่เราต้องต้องกวนให้แบบว่าได้ที่ต้องกวนให้นาน ให้เขาแบบเหนียวข้นแล้วจะเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆเลยค่ะ ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะก็ได้ เก็บไว้ได้นานเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ต้องการที่จะใส่น้ำตาลเยอะ เพราะพรุนมันก็หวานอยู่แล้ว ออกเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดีค่ะ แยมเราจะไม่หวานมาก ไม่เหมือนแยมในห้างนะคะ พอ พอได้ที่แล้วเราก็กรอกใส่ขวดนะคะ ขวดเนี่ยเราต้องทำความสะอาด ต้องอบให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ ปิดให้แน่น แล้วก็แล้วก็คว่ำลงแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะไล่อากาศ